มามาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ จังหวัดเชียงรายค่ะได้มีการ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายค่ะได้มีการจัดพิธีวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมมอบทุนการศึกษาบุตรธิดาข้าราชการตำรวจผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ พลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายผู้บริหารข้าราชการตำรวจและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมในพิธีเพื่อรำลึกถึงความสำคัญขององค์กรผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และเชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอุทิศตนเพื่อความสงบสุขของประชาชนและประเทศชาติ
นอกจากนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิพลตำรวจโทศรีเดชภูมิประหมันมอบให้แก่บุตรธิดาของข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมอบเป็นประจำทุกปีครับในวันสถาปนากองตำรวจรวม สิบสอง ทุนแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สอง ทุน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ทุน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้า ทุน และระดับปริญญาตรี สาม ทุน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวตำรวจผู้เสียสละให้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงครับ